สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร เมื่อวานนี้ไปลำที่พญาวานอนนะคะ เอาบุญฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เมื่อวานนี้ตั้งใจไปนะคะ ไปสองตายายนะ โอ้ตอนเดินทางฝนตก มืดมองไม่เห็นทางเลยนะคะ แต่พอไปถึงอำเภอวานอนแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะคะ คือบุญกุศลจริงๆนะคะ บุญฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็จะมาแบ่งปันนะสินค้าผ้าครามที่ยังไม่หมดนะ ยังเยอะเลยมากมายก่ายกอง แล้ววันนี้สั่งมาใหม่ชาวบ้านมาขายให้ ก็เอาช่วยชาวบ้านไปเดินทางมาจากถ้ำเต่านะคะร้อยกว่ากิโล ก็เลยเอาสั่งลงช่วยกันนะคะชุดนี้ก็ยังอยู่นะคะ ชุดผ้าครามร้อยแปดสิบบาทค่ะ ยังอยู่นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนดูคุณแม่อยู่ เอฟ ได้เลยนะ ยังไม่ไปเลยนะร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชุดนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ ชุดนี้สวยๆเลยนะ วันนี้วันก่อนคุณแม่แบ่งปันผ้าคลุมไหล่นะ ผ้าเม็ดก็ยังอยู่นะคะ ขายโปรโมชั่นพิเศษ อ่า อันนี้นะขายโปรท่านเม็ดละร้อยยี่สิบสวยมากเลยนะคะ แต่ผ้าตัวนี้ไม่ถึงเม็ดนะคะเก้าสิบเซนคุณแม่ก็ถูกถูก ถูกชาวบ้านอำมาเหมือนกัน ไม่ถึงเม็ดนะคะ ขายเม็ดละร้อยยี่สิบสวยมากค่ะ สวยมากเลย สีสวยมาก ผ้าดีมาก แต่ความกว้างเขาไม่ถึงเม็ดเท่านั้นเองนะคะขายถูกให้ขายถูกให้ท่านนะคะ เม็ดละร้อยยี่สิบบาทนะคะวันนี้คุณแม่ก็ไป ไปลำที่วานอนเห็นสบายสีแดงตกนะ คุณแม่ก็เอาเอฟมาช่วยชาวบ้านห้าผืน ผืนละสองร้อยบาท เป็นผ้าสบายแดงนะครับผ้าสบายแดง ท่านใดอยากได้สบายก็ซื้อไปเป็นตีนจกนะคะเป็นตีนจกยาวสองเมตรกว่าๆเอาสบายสวยๆค่ะ สวยงามมากเลย เป็นสบายสวยงามมากนะคะ เอฟ ได้นะคะ เอฟ มาได้เลยนะ ชอบผืนไหนลายไหน เอฟ มาได้เลย ผืนละสองร้อยบาทจ้ะพิเศษให้นะ อันนี้ของใหม่มาก็เลยอยากยกให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าของมาใหม่มีอะไรบ้างนะคะ อ่า ตัวนี้จ้ะ เป็นตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อนะร้อยเก้าเก้าโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ร้อยห้าสิบ เป็นใส่โทรศัพท์ค่ะ เป็นสาวน้อย สาวลำวงนะคะ สาวลำวงสวยมาก มีแค่หกใบนะคะ ช่วยซื้อมาจาก อ่าเขาขายที่อำเภอวานอนก็เลยสั่งซื้อมาค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นสาวลำวงสาวมิสซิเทียนนะ อันนี้ลายหางปลาวาฬค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ หางปลาวาฬร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ลายกำแพงเมืองจีนค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะกำแพงเมืองจีนค่ะ ตอนนี้ลายหมีเต็มผืนค่ะข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใบละร้อยห้าสิบสะพายใส่โทรศัพท์นะไปงานสบายสบายสวยมาก น่ารักมากนะคะเป็นตัวกระตุกกระตุกกระตูนกระตูนกระตุกกระตูนสาวละมงสาววิทย์ซิเทียน นี่ค่ะ ผ้าอย่างดีนะคะย้อมครามทอมืออย่างดี โปรโมชั่นท่านพิเศษเลยร้อยห้าสิบบาทค่ะ สาวกระโปรงเหียน สวยงามมากนะคะ เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลย สวยงามมากๆเลย เอฟ ได้เลยร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ลายสเก็ตธรรมนะคะสเก็ตธรรม ประจำจังหวัดสกลนครค่ะ คุณแม่จะยกสองสามผืนพออันนี้เป็นผ้า ผ้าคลุมผ้าพันคอค่ะอย่างดีของดอนกลอยค่ะปกติขายผืนหนึ่งสองเก้าเก้า วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่ผืนละร้อยเก้าสิบ อย่างดีนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ของมาใหม่ หอมคามจวดๆอยู่นะคะเป็นผ้าพันคอนะคะสีตะกอลายลูกแก้ว แล้วก็มีลายสายฝนค่ะ ธรรมดามันสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะสีตะกอลายลูกแก้ว วันนี้โปรแค่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าพันคอจากอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าพันคออย่างดีเลยนะ มีแต่ลายสวยๆค่ะ ตอนนี้เป็นสีตะกอลายลูกแก้วจะติดไว้สามร้อยแปดสิบ โปรขายหน้าร้านก็สามร้อยห้าสิบ แต่ไอตัวสองร้อยห้าสิบจะเป็นสองตะกอตัวนี้เป็นสี่ตะกอนะคะ สวยมากเลยนะคะโปรโมชั่นในท่านอยู่ที่ร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ เนี่ยสายฝนสีตะกอลายลูกแก้วสวยมาก ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่เมื่อวานยกห้าร้อยแปดสิบ วันนี้ของชาวบ้านมาใหม่สวยๆเลยนะ ย้อมคามเข้มค่ะดีมากเลยนะ ย้อมคามเข้มสวยมากดีมาก ผืนละโปรโมชั่นเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ราคาหน้าร้านแปดร้อยห้าสิบนะ วันนี้คุณแม่โปรสี่ร้อยห้าสิบเท่ากับสายฝนเลย เท่ากับสายฝนเลยค่ะไม่ได้ติดรหัสนะ ชอบผืนไหน เอฟ มาเลยทักไลน์คุณแม่ เอฟ มาได้เลย สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะผ้าคลุมไหล่ ยาวสองเมตรค่ะยาวสองเมตรของเพิ่งมานะจ๊ะ ของเพิ่งมาค่ะ ลายบันไดสวรรค์หรือ ลายสเก็ตธรรมนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้ลายขอพระราชทานจ้ะ ลายขอพระราชทานยาวมาก ยาวมากสวยมากใหญ่มาก ลายขอพระราชทานจ้ะ ลายขอหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว สำคัญที่สุดจากแปดร้อยห้าสิบโปรโมชั่นท่านอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลายสวยๆเลย ลายสะเก็ดทำแต่มองไกลๆเหมือนลายบันไดสวรรค์เลยนะคะ อย่างดีเลยค่ะสองเมตรค่ะยาวสองเมตร ผ้าคลุมไหล่อย่างดี อันนี้แกะโอบค่ะอันนี้แกะโอบนะคะ แกะโอบเป็นคามน้ำหนึ่งเห็นไหมคะ จะมีแกะโอบตรงกลางสะเก็ดทำค่ะสวยมาก ท่านชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครจ้ะ สวยงามนะคะตัวนี้ลายเสียบเสียบบนเสียบล่างค่ะ เสียบล่างเสียบบนเสียบบนเสียบล่างนะคะ เสียบบนเสียบล่างสวยมากสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้โปรโมทของใหม่ๆเลย วันนี้ สวยงามค่ะสะเก็ดทำตรงกลางแล้วก็มีลายต้นสนนะคะเสียบบนเสียบล่างค่ะสวยมาก สี่ร้อยห้าสิบบาทราคาถูกมากเลย ถูกมากเลยนะคะราคาสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ของเพิ่งลงนะคะ ของเพิ่งลงนะคะของเพิ่งลง ของเพิ่งลงค่ะ ของเพิ่งลงของชาวบ้านเพิ่งเอามาลงให้คุณแม่เมื่อกี้ บอกว่าเราจะขายของอยู่ในร้านให้หมดก่อนค่อยลงของแต่สงสารชาวบ้านนะ ชาวบ้านมาก็แม่ช่วยซื้อหน่อยของกองก็เยอะหมื่นเก้า ของกองนิดเดียวหมื่นเก้าเจ็ดร้อย ที่แรกเราก็มาเก็บเงินจักยามใดจะได้หมื่นเก้านะคะแต่ก็ช่วยค่ะเพราะว่าเข้ามาเขาเข้ามาจาก เขาเข้ามาจาก อำเภอ อากาศอำนวยนะคะแถวถ้ำเต่า สงสารชาวบ้านเข้ามาแล้วก็ช่วยซื้อให้นะคะ มีแต่ลายสวยๆค่ะ ลายสวยๆมาใหม่ๆเลย ลายหัวใจนะคะลายหัวใจ งามมากสวยมากดีมากถูกมากด้วยค่ะ งามมากสวยมากดีมากถูกมากๆด้วยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ถูกสุดๆเลยนะคะ ถูกสุดๆสี่ร้อยห้าสิบ เอฟ ซี ท่านใดดูไม่สวยอยู่ เอฟ ได้เลย ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาไม่สวยได้เลยค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ นี่ลายผีเสื้อน้อย นี่ลายผีเสื้อน้อยนะคะ ลายผีเสื้อน้อยค่ะสวยงามมาก ลายผีเสื้อน้อยค่ะ สไลด์เป็นครามน้ำหนึ่งเห็นไหมคะจะมีสีครามน้ำหนึ่งสีฟ้าๆอยู่ตรง ตรงหัวผีเสื้อน้อยสวยมากค่ะ สวยมากเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ เมื่อวานคุณแม่ยก เอ เอ Premium นะคะมีหลายท่าน สั่งซื้อมา เอ เอ Premium จะห้าร้อยแปดสิบ แต่ตัวนี้ เป็นผ้าคลุมไหล่ยังไม่ได้หมักโคลนในท่านค่ะ สวยเหมือนกันงามมากเหมือนกันค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ลายนี้ก็ยิ่งสวยค่ะ อ๋อแสดงว่าลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายผีเสื้อก็มีสองผืนค่ะ ลายผีเสื้อน้อยก็มีสองผืนนะคะ ลายผีเสื้อน้อยก็มีสองผืนค่ะ สวยๆเลย ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะตัวนี้มีสามผืน ลายนี้สวยมาก ลายนี้สวยมาก ลายนี้ลายขอใหม่จ้ะ ลายขอใหม่นะคะตัวนี้ ลายขอใหม่ค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนดูไม่สวยอยู่ เอฟ มาได้เลยนะจ๊ะศูนย์แปดหนึ่งจ้ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ อันนี้ลายพญานาคค่ะ ลายพญานาคมีผืนเดียว พญานาคน้อย หัวพญานาคพญานาคน้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดจ้า ต่อไปเป็นกระเป๋างานปักค่ะ กระเป๋าน้ำเต้าทองน้ำเต้าทองปกติเราขายใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่วันนี้ใบนี้ สองเก้าเก้านะคะมันเป็นงานปัก ค่าปักก็ใบละร้อยละคุณแม่โปรโมชั่นในท่านอยู่ที่ใบละสองร้อยห้าสิบ มีไม่เยอะค่ะมีแค่นี้ใบที่หนึ่งเป็นงานปัก คามล้วนเป็นงานปัก ใบที่สองค่ะ ใบที่สองค่ะ สวยมากนะคะเป็นงานปักมือค่ะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สามค่ะสวยมาก ใบที่สามนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ใบที่สี่ค่ะ มีห้าใบ มีห้าใบเท่านั้นเองสองร้อยห้าสิบ ซื้อเป็นของฝากของต้อนนะคะ สองร้อยห้าสิบ มาใหม่ค่ะ กระเป๋าใส่เงินนะคะเป็น เป็นช่องเล็กนะสวยๆเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ เป็นกระเป๋าซิปเดียวนะคะแต่วันนี้ซิปเดียวครึ่งหนึ่งวันนี้คุณแม่โปรยท่านใบละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ใบละหนึ่งร้อยบาทนะ สวยทุกใบสวยทุกลายสวยทุกสีเลยนะคะ เอฟได้เลยนะคะใบละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระเป๋าใส่เงินเหรียญนะคะ ของเพิ่งมาจ้ะ กระเป๋าหนึ่งซิปค่ะสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าเหลือใบละร้อย แปดสิบค่ะใบที่หนึ่ง
เหลือเดียว
ใบที่สองค่ะ ร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งซิป
เหลือเดียว
ใบที่สามค่ะ ลายรวงผึ้ง
ตัวนี้ขายดี
ใบที่สี่ค่ะ สวยงามนะคะใบที่สี่ เป็นคลามหนึ่งซิปค่ะสองเก้าเก้าเหลือร้อยแปดสิบ สวยงามมากเลยนะคะ ของเพิ่งมาจากเพิ่งเย็บเสร็จ ของเพิ่งมาเพิ่งเย็บเสร็จค่ะ ทีนี้สองซิปนะคะสองซิป สองซิปค่ะ สองซิปนะคะสามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบ เป็นกระเป๋าสองซิปค่ะ สองซิปสวยๆเลยนะคะ แพ็คให้เรียบร้อยแพ็คเกจให้เรียบร้อย สามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบจ้า เขาเลยไปกินข้าวเหรอ
จะไปอะไรไปกินข้าว
มีคนมาเก็บขยะ เก็บเงินค่าขยะก็เลยบอกว่าอีกสามสิบนาทีมา
เออ
เทศบาล อันนี้ลายดอกพิกุลจ้า
ปี
สามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบนะคะ
ปี
เนี่ยตัวนี้ซื้อหนึ่งใบเท่ากับได้สองลาย ลายนี้เป็นลายรวงผึ้งลายนี้เป็นลายช่อฉัตรค่ะ สามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบ พระคามทอมืออย่างดีนะคะ ลายบันไดสวรรค์จ้า อันนี้รวงผึ้งค่ะ เห็นไหมซื้อหนึ่งใบเท่ากับได้สองใบค่ะ สองลายอยู่ในใบเดียวกัน อันนี้หมี่ขั้นนะจ๊ะหมี่ขั้น ดูไกลๆเหมือน อ่ามงกุฎเพชรดูใกล้ๆจะเป็นหมี่ขั้นจ้ะ สามร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบนะคะ เหลือแต่เนื้อพอยี่ผ่าไปน้องน้ำติดไปแล้ว
เด้อ เออ
อ่าตัวนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแต่เอาฝ้ายเขียนมือทำนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะวันนี้คุณแม่โปรท่านอยู่ที่ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นฝ้ายเขียนมือค่ะ มีทั้งหมดแปดใบค่ะเย็บมาใหม่ๆเลยเป็นฝ้ายเขียนมือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ถ้าเป็น คามธรรมดาจะ ใบละแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะแต่ตอนนี้เป็นฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ซื้อเป็นของฝากของต้อนดีมากเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นกระเป๋าสองซิป อันนี้สองซิปทำจากฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ ตัวนี้ ค่าแรงก็แพงมากนะคะสามเก้าเก้า ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เหลืออยู่ที่ใบละ สองเก้าเก้าค่ะลดไปหนึ่งร้อยบาทเลย ทำใหญ่กว่าทรงราคาเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นฝ้ายเขียนมือเนาะ จ้ะสามเก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าค่ะสวยมาก มีทั้งหมดสิบใบเป็นฝ้ายเขียนมือนะคะคามแท้ สวยมากเลยสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าค่ะสวยมาก เอฟได้เลยนะคะราคาโปรโมชั่นค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะสวยมากสวยงามมากๆเลย อันนี้เพิ่งเย็บมาใหม่ๆนะคะ เพิ่งเย็บมาใหม่ๆจ้าใช้ฝ้ายเขียนมือเย็บทั้งหมดเลยจ้า เพราะตอนนี้ต้องถุงพลาสติกใส่ใส่ด้วยนี่
<coughs> โอ้เรียบร้อย
นะคือเขา ต่อมาเป็นกระโปรงค่ะกระโปรงเย็บมาใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเหลือเก้าร้อยบาทจ้า เหลือเก้าร้อยบาทลายขอพระราชทานค่ะตัวนี้ ลายขอพระราชทานจ้า ตัวนี้ก็เหมือนกันลายนี้มีสองผืนค่ะ ตั้งแต่เอวยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดถึงสามสิบหกสามสิบสี่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ใส่ได้นะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ สามสิบหกใส่ได้แล้วมันยืดได้นะคะสบ็อกด้านนี้จะอัดผ้ากาวนะคะ ด้านหลังจะสบ็อกค่ะ สเก็ตทำค่ะสวยมากสเก็ตทำเก้าจุด อันนี้ของเพิ่งเย็บมาใหม่ทอมาใหม่เย็บมาใหม่นะคะ ลายเสียบค่ะเสียบบนเสียบล่าง มีลายต้นสนด้วย พันสี่ห้าสิบเหลือเก้าร้อยจ้ะ เหลือเก้าร้อยค่ะมาใหม่ลายใหม่นะคะสวยๆค่ะ เย็บมาใหม่นะคะหางานในช่างค่ะ สวยงามมากค่ะ สเก็ตทำ ตัวนี้ลายเสียบค่ะ สวยงามสุดๆเลยนะคะ ชอบผ้าพื้นไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอตัวอ่านไม่สวยได้เลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ